ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สองพันยี่สิบห้า ที โอ ยู อาร์ เอส วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากซูซูกิที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าของ Swift สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่กระจังหน้าโฉมใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วที่ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้กว้างขวางมากขึ้น วัสดุที่ใช้ภายในหรูหราขึ้นมีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกับระบบควบคุมด้วยเสียงและพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย ในเรื่องของเครื่องยนต์ Swift สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ Mild Hybrid ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรให้ความประหยัดน้ำมันและยังคงความแรงในการขับขี่ ระบบเกียร์ ซี วี ที รุ่นใหม่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องความปลอดภัยก็ไม่แพ้กันเพราะรุ่นนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัย Suzuki Safety Support ที่รวมไปถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ราคาเริ่มต้นของ Suzuki Swift สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ Swift สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ทันสมัย ประหยัดน้ำมันขับขี่สนุกและมีดีไซน์ที่สวยงามไม่เหมือนใคร หากคุณกำลังมองหารถคันใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก Suzuki Swift คันนี้อาจเป็นคำตอบของคุณก็ได้ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง สองพันยี่สิบห้า ทัวร์ของเราไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า